ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวนามว่า อาริน ผู้เลอโฉม เธอเป็นบุตรสาวของช่างทอผ้าประจำหมู่บ้าน ใบหน้าของเธองดงามราวเทพธิดา เส้นผมยาวสลวยดุจแพรไหม แต่โชคร้ายที่ความงามของเธอไม่ได้นำพาแต่ความสุขกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชะตากรรมอันโหดร้าย วันหนึ่ง อารินเดินเข้าป่าไปอาบน้ำที่ริมแม่น้ำ ขณะที่เธอกำลังก้มลงอาบน้ำอย่างสบายใจ พลันรู้สึกถึงบางสิ่งเลื้อยผ่านข้อเท้าของเธอ และทันใดนั้นเอง เธอตกใจเข้ากับงูตัวใหญ่ สีดำที่กำลังพุ่งเข้าหาเธอ อาเธอร้องลั่น ก่อนที่ร่างกายจะเริ่มร้อนราวกับไฟลุก พิษงูไหลเวียนไปทั่วร่าง อารินทรุดลงกับพื้น ดวงตาเริ่มพร่าเลือน และเธอก็สลบไปที่กลางป่า เจ้างูสีดำเฝ้ามองเธอ จนเธอสิ้นสติไป เมื่อเธอรู้สึกตัวอีกที เธอก็ตื่นมาอยู่บนเตียงของตนเอง อย่างมึนงง แต่เริ่มแปลกไป มือเรียวงามกลายเป็นเกล็ดลื่น ผิวกายเย็นเฉียบ ขาเรียวกลายเป็นหางงูยาวเหยียด เธอพยายามร้องไห้ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ มีเพียงเสียงขู่ฟ่อของอสรพิษเท่านั้น อารินถูกสาปให้กลายเป็นงู อารินซ่อนตัวในเงามืด ไม่กล้าออกไปพบใครในหมู่บ้าน แต่ไม่นาน ข่าวลือเรื่อง ปีศาจงูก็แพร่กระจายไป ชาวบ้านเริ่มออกตามล่าตัวเธอ พวกเขาถือคบไฟและอาวุธในมือ ตะโกนสาปแช่ง ปีศาจนั่นต้องถูกกำจัด อารินถูกจับตัว ถูกลากไปที่ลานกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านมองเธอด้วยสายตารังเกียจ พวกเขาใช้เชือกมัดเธอไว้กับเสาไม้ ก่อนจะขว้างปาก้อนหินใส่เธอ อีปีศาจงู เจ้าทำให้บ้านเราถูกสาป เผามันซะ ตัดหางมันออกไป หญิงสาวร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เกล็ดของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ชายบางคนในหมู่บ้านเดินเข้ามา มองเธอด้วยสายตาโลภและชั่วร้าย พวกมันหัวเราะเยาะ ขณะที่มือสกปรกยื่นเข้ามาแตะผิวของเธอ ไหนๆ ก็เป็นปีศาจแล้ว จะลองมันสักหน่อยดีไหม เสียงหัวเราะดังระงม อารินกรีดร้อง พ่อและแม่ของอารินยืนอยู่ตรงนั้น แต่แทนที่พวกเขาจะปกป้องเธอ สีหน้าของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อารินเจ้าไม่ใช่ลูกของเรา ดวงตาของเธอเบิกกว้าง และร้องไห้ เราเก็บเจ้ามาจากป่าในคืนที่พายุโหมกระหน่ำ เราคิดว่าเจ้าเป็นเด็กที่ถูกทิ้งแต่ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าเป็นลูกของปีศาจงู อารินรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลาย พ่อแม่ที่เธอรักที่สุดกลับไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของเธอและที่แย่กว่านั้น พวกเขาทอดทิ้งเธออย่างไร้เยื่อใย ขณะที่อารินกำลังจะถูกเผาทั้งเป็น ลมกรรโชกแรงพัดผ่าน หมอกดำแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เงาหนึ่งเลื้อยเข้ามา เผยให้เห็นงูสีดำสนิทตัวใหญ่ งูตัวนั้นเลื้อยเข้ามา ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มรูปงาม ดวงตาสีอำพันของเขาเปล่งประกายเรืองรอง ข้าขอโทษอาริน เขาเอื้อมมือมาสัมผัสเธอ อารินมองเขาด้วยความสับสน เจ้าเป็นใคร ชายหนุ่มยิ้มเศร้า ข้าคือ เจ้าชายแห่งอสรพิษ เขาคือผู้ที่กัดเธอ ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนี้ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แต่ข้าไม่อาจทนเห็นเจ้าทรมานอีกต่อไปแล้ว ข้ารักเจ้า และที่สำคัญแต่งงานกับข้า และกลับไปอาณาจักรงูขอเราเถอะ ที่จริงแล้วในอดีต มารดาที่แท้จริงของอารินคือ ราชินีอสรพิษ เธอถูกมนุษย์ตามล่าและพลัดพรากจากลูกสาวตั้งแต่ยังแบบเบาะ เธอเฝ้าตามหาลูกมาตลอดชีวิต จนสุดท้ายก็ตายจากไป ก่อนสิ้นใจนางได้ฝากอาณาจักรงู ไว้ให้งูหนุ่มรูปงาม พร้อมกับสั่งเสียว่า หากพบเจ้าหญิงงูตัวจริง จงพานางกลับมา เจ้าคือสายเลือดของราชินีงู อารินน้ำตาไหล พลังของเธอตื่นขึ้นในที่สุด เกล็ดของเธอส่องประกายสีทอง ดวงตาของเธอเปล่งแสงราวดวงดาว เธอไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย เธอคือเจ้าหญิงแห่งอสรพิษ ชีวิตใหม่ของเจ้าหญิงและเจ้าชาย เจ้าชายงูพาอารินออกจากหมู่บ้าน พวกเขากลับไปยังเมืองอสรพิษ เมืองที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ภูเขา ที่นั่นเต็มไปด้วยเหล่าอสรพิษที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ เจ้าชายงูจับมือเธอไว้ จากนี้ไปเจ้าจะไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป เธออาจจะสูญเสียครอบครัวเดิมไป แต่เธอก็ได้รับครอบครัวใหม่อาณาจักรของเธอ คู่ครองของเธอ และชีวิตใหม่ที่สง่างาม จบบริบูรณ์